ค่ะ และที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่ใช้ในการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สถานที่นี้ก็คือที่กอเปานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปชมสถานที่เลือกตั้งกันนะคะว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเชิญติดตามได้เลยค่ะ
หรือว่าลงตีนหน้าตา เอาอกเอาใจลงคารมสาวกรุงสินนะ เป็นห่วงอ้ายจะเสียท่า โดนเปิ้นหลอกฮื้อเสียใจ แค่เพียงบ่เมินแม่ยิ่งที่อ้ายไว้ใจ เปิ้นทิ้งอ้ายมีคนใหม่ ทำอ้ายเสียใจเกือบตาย
สวัสดีเจ้า วันนี้เราอยู่ที่
ได้แต่สงสารบ่ฮู้จะยับจะได้
หอประชุมและการแสดงวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกประเทศไทย อี เอ็ม เอส เจ้า
อีหยังก็
ดูนี่เจ้า กอเปาเจ้า
แล้วกระเป๋ามันอยู่ตั้งใดเกาะ
ก็อยู่ตังนี่เขาจ้างงานนั่นน่ะท่านน่ะ
อ๋อ
โอเค ถ้าเขาเข้ามาเจออาคารหลังนี้คือเขาขี่รถเข้าไปจอดเลยเจ้า
สาวเหนือสิฮู้ใจ หน้าใสบ่ฮู้ใจ หน้าน้องสิฮู้ใจ
มาถึงแล้วเจ้า อันนี้คือสถานที่เขาจะตั้งเจ้า
เข้ามาจอดรถไหนได้บ้าง
ไปเลยเดี๋ยวจะปาไปพอ เพ่ก็ได้ นี่ก็ได้ ต้นก็ได้
แล้วเอาอย่างมาพองนะ
ใจบัตรประชาชนใบเดียวแต่อันเนาะบ่ไดีลืมเอามานะ
สวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ คุณเกียรติศักดิ์พอจะรู้จักสำนักงานประกันสังคมบ้างไหมครับ
ครับผมก็รู้จักครับผม วันนี้ก็จะพาพนักงานที่อยู่ในบริษัทของเราก็จะมาสมัคร
เจอกันบ่เมินอ้ายก็เท
หรือว่าใช้บริการพอดีครับ
ครับผมคุณเกียรติศักดิ์ครับ
หัวใจให้เขา หัวใจเปิ้นดีหรือ
อยากจะให้คุณเกียรติศักดิ์นะครับ ช่วย
หรือว่าลงตีนหน้าตา
รณรงค์ในการเลือกตั้งในวันที่
เอาอกเอาใจ
ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อย
ลงคารมสาวกรุงสินะ
หกสิบหก นี้ครับ
เป็นห่วงอ้ายจะเสียท่า
ครับ ก็ การเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับน่าจะเป็น
เสียใจ
การเลือกตั้งครั้งแรกของประเทศไทยนะครับผมก็อยากให้เชิญชวนสมาชิก
เพียงบ่เมินแม่ยิ่งที่อ้ายไว้ใจ เปิ้นทิ้งอ้ายมีคนใหม่
ทุกท่านนะครับเข้ามาใช้สิทธิ์ของท่านนะครับผมที่
ทำอ้ายเสียใจเกือบตาย
กเปาวันที่ยี่สิบสี่
ได้แต่สงสาร
ธันวาคมเวลาแปดโมงเช้าจนถึง
บ่ฮู้จะยับจะได้
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม
อ้ายฮู้ว่าคนไกล
อย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะครับคนแพร่ครับสวัสดีครับผม
ใจ ฮู้นะบ่ฮู้ใจ ฮู้นะบ่ฮู้ใจ สาวกรุงบ่ฮู้ใจ สาวเหนือสิฮู้ใจ
ธันวาคมนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงสิบหกนาฬิกาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
ค่ะการเลือกตั้งจะมีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหก สองห้าหกหก นี้นะคะแล้วก็เวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ ไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะที่หอประชุมกเปาแพร่ค่ะ ขอให้ผู้ ที่มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกตั้งชักชวนกันมาใช้สิทธิ์เยอะๆนะคะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราเราจะต้องใช้สิทธิ์ของเราให้คุ้มค่ะ
เจ้าอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ธันวานี้กันนั่งๆนะเจ้า ขอเชิญไปกันนั่งๆหลายๆตีกอเปากันนะเจ้า
หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่านไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้อย่าลืมไปเลือกตั้ง ที่กอเปา
ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
ตัวแทนนายจ้างเจ็ดคนผู้ประกันตนเจ็ดคน
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
สนสนเพียงแต่เธอหลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมายจะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเพ้อ ถ้าไม่ได้เจอถ้าไม่ได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาเรียนเชิญนายจ้างและผู้ประกันตนไปลงทะเบียนเลือกตั้งกันนะคะ
ครับ วันวันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอเชิญชวนทางนายจ้างและผู้ประกันตนครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับบอร์ดประกันสังคมครับที่ กอเปาบ้านเรานะครับตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะครับ
มีสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะอย่านอนหลับทับสิทธิ์
ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่กอเปาค่ะ
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
หนึ่งเสียงของคุณสำคัญ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะเจ็ดเบอร์ที่ชอบเจ็ดเบอร์ที่ใช่ค่ะ
ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ
ค่ะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะเชิญชวนผู้ประกันตนและนายจ้างนะคะที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะที่กเปาค่ะเชิญทุกคนนะคะ
หนึ่งเสียงของคุณสำคัญ
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ
เลือกเจ็ดเบอร์ที่ชอบเขียนเจ็ดเบอร์ที่ใช่นะครับ
เข้าคูหากาคนที่ใช่
ยี่สิบสี่ ธันวาอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับ
แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ที่กอเปานะคะ
สำนักงานประกันสังคมขอเชิญชวนนายจ้างและผู้ประกันตนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
หนึ่งเสียงของคุณสำคัญค่ะ
ไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงเข้าคูหากาคนที่ใช่ค่ะ
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกเจ็ดเบอร์ที่ชอบ เลือกเขียนเจ็ดเบอร์ที่ใช่
หนึ่งเสียงของคุณสำคัญนะคะ
แล้วอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ แล้วพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ที่กอเปา อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะขอบคุณค่ะ
ทำไมทำไมต้องไปหลงหลงรักเธออย่างนั้น ฉันเรียนมปลายแต่เธอนั้นเรียนมหาลัย